สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ Talk and Care ฟังหมอเล่าเรื่องใกล้ตัวนะคะ ก็วันนี้นะคะตรงกับวัน World Stroke Day นะคะ วันโรคหลอดเลือดสมองของโลกนะคะ เราจะมาไขข้อข้องใจนะคะ เกี่ยวกับสโตรกนะคะ หรืออัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ เป็นยังไงนะคะ มีอาการอะไรบ้าง รักษายังไง และมีวิธีการฟื้นฟูยังไงนะคะ เนื่องในวัน Stroke Day ของเรานะคะ เราได้รับเกียรติจากแพทย์ผู้ชำนาญการนะคะ ด้านสมองและระบบประสาทของโรงพยาบาล Princ Suvarnabhumi ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผมนายแพทย์วุฒิกรพันธ์ประสิทธิ์ครับแพทย์อายุรกรรมระบบประสาทประจำโรงพยาบาล Princ Suvarnabhumi ครับ
อาจารย์คะ ที่เขาเรียกกันว่าโรคอัมพฤกษ์อัมพาตสโตรกเนี่ยค่ะอาจารย์เกิดกับใครได้บ้างคะอาจารย์
ต้องเรียนว่ามันเกิดได้กับทุกเพศทุกวัยนะฮะแต่ว่ามันจะมีปัจจัยเสี่ยงขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะฮะ หลังๆเราก็จะได้ยินข่าวบ่อยขึ้นในการ เกิดของโรคหลอดเลือดสมองสำหรับผู้ป่วยที่อายุยังน้อยนะฮะแต่โดยทั่วไปแล้วมันมักจะเกิดกับผู้สูงอายุนะครับหรือมีอายุมากขึ้นเช่นอายุมากกว่า45ปีอายุ60ปี70ปีก็จะเพิ่มอัตราอุบัติการในการเกิดโรคหลอดเลือดสมองเพิ่มขึ้นตามลำดับ นอกจากนั้นมันก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆอีกหลายปัจจัยนะครับที่จะทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดเป็นโรคหลอดเลือดสมองตามมาในอนาคตนะครับดังนั้นถ้าถามว่าเกิดกับ ใครได้บ้างต้องบอกได้ว่ามันเกิดได้กับทุกเพศทุกวัย นะครับเพราะว่ามีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่าอายุซี่นะครับ
ค่ะอาจารย์คะที่เขาบอกว่าโรคสโตรกและ heat stroke เนี่ยเหมือนกันไหมคะอาจารย์
มันใช้คำว่าสโตรกเหมือนกันนะครับแต่ว่าทั้งการเกิดโรคนะฮะแล้วก็อาการมันแตกต่างกัน ซึ่งสโตรก จริงๆแล้วมันแปลว่าการโจมตีการจู่โจม แต่ในปัจจุบันเราเรียกว่า stroke เนี่ยสำหรับโรคที่เกิดจากโรคหลอดเลือดสมองเพราะมันเกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะครับเหมือนการโจมตีจู่โจมอย่างฉับพลันเลยแต่ว่า มันจะแตกต่างจาก heat stroke heat stroke นี่เกิดจากความร้อนเป็นหลักร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนออกจากร่างกายได้จนทำให้เกิดอาการตามมานะครับส่วนโรคหลอดเลือดสมองหรือ stroke ที่เราเรียกสั้นๆเนี่ย มันเกิดจากตัวหลอดเลือดสมองที่มันมีความผิดปกติเช่นอุดตันหรือแตกหรือตีบทำให้เกิดอาการตามมา อาการมันก็จะแตกต่างจาก heat stroke ครับซึ่งทั้งสองโรคไม่มีความสัมพันธ์กัน
อาจารย์คะอาการของโรคที่เรียกว่าสโตรกเนี่ยค่ะมีอาการยังไงบ้างคะที่ต้องมาโรงพยาบาล
อาการของตัวโรคหลอดเลือดสมองคืออาการที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะครับเราจะจำง่ายๆก็คือตัวย่อ B FAST B E F A S T นะครับตัว B ย่อมาจาก balance คนไข้จะมีอาการเสีย balance อย่างทันทีทันใดเวียนศีรษะเดินเซนะครับตัวที่2คือ E I นะครับคือลักษณะของการมองเห็นที่ผิดปกติไปเช่นลานสายตาแคบลงหรือตาบอดอย่างทันทีทันใดเช่นเดียวกัน F ก็คือ face ก็คือหน้าเบี้ยวนะครับปากเบี้ยว A คือ arm คืออาการแขนและขาอ่อนแรง S คือ speech อยู่ดีๆก็ลิ้นแข็งพูดไม่ชัด ตัว T ตัวสุดท้ายคือ time ระยะเวลามีความสำคัญมากในการรักษาตัวโรคหลอดเลือดสมองครับ
อืม
เขาย่อง่ายๆว่า B fast
บีฟาสนะคะถ้ามีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ให้รีบมาทันทีเลย
ใช่ ใช่ต้องรีบมาตรวจทันทีเพราะว่าพวกนี้มันรักษาได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อาจารย์คะอย่างเช่นสมมติเราเวียนศีรษะแล้วเป็นมา 2-3 วันไม่หายอย่างเงี้ยมีความเสี่ยงเป็นสโตรกไหมคะ
อาการเวียนศีรษะเนี่ยมันมีความยากอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็น พบได้ในหลายหลายอวัยวะที่ทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะไม่จำเป็นเฉพาะเรื่องของตัวโรคหลอดเลือดสมองเพียงอย่างเดียว ดังนั้นถ้าหากไม่มั่นใจแนะนำให้ตรวจนะครับเพราะว่าอาการเด่นชัดของตัวโรคหลอดเลือดสมองก็จะมีเรื่องของอาการเวียนหัวร่วมด้วย หรือเป็นอาการที่แสดงอาการฉับพลันอยู่เฉยๆเวียนฉับพลันแบบนี้ถ้าเราไม่มั่นใจถ้าเราสงสัย แนะนำให้ไปตรวจดีกว่าทิ้งโอกาสที่จะสามารถรักษาได้ครับ
ก็แปลว่าถ้ามีอาการให้รีบมา
ใช
ใช่อ๋อ่แล้วถ้ามาถึงโรงพยาบาลเรามีวิธีการรักษายังไงบ้างคะอาจารย์
ตัวโรคหลอดเลือดสมองแนวทางการรักษาขึ้นอยู่กับสาเหตุนะฮะเพราะว่า โรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับหลอดเลือดที่มันเกิดจากการตีบตันนะครับอันที่2คือเกิดจากหลอดเลือดที่มันแตก ทีนี้การแนวทางการรักษาทั้งสองภาวะเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควร ถ้าเป็นการลักษณะของการตีบตันหรือ สมองขาดเลือดเนี่ยแนวทางการรักษาก็คือเปิดหลอดเลือดให้เร็วที่สุด เพื่อให้ไปเลือดไปเลี้ยงสมองในบริเวณที่เกิดการขาดเลือดป้องกันไม่ให้เกิดการตายของเนื้อสมองเพิ่มมากขึ้น
อืม
ส่วนเรื่องของการรักษาโรคหลอดเลือดสมองแตก ขึ้นอยู่กับขนาด มีตั้งแต่เฝ้าดูอาการควบคุมความดันไปจนถึงผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะ เพื่อไปเอาก้อนเลือดออกมานะฮะ ดังนั้นปัจจัยในการรักษาอย่างที่หมอเรียนเมื่อสักครู่คือขึ้นอยู่กับชนิดของตัวโรคหลอดเลือดสมองว่ามันเป็นชนิดไหน
จับได้ wording หนึ่งนะคะว่าโรคสมองต้องมาให้เร็วที่สุดนะคะที่เขาบอกว่า golden period ค่ะอาจารย์หมายความว่ายังไงคะ
เนื้อสมองมันเป็น เนื้อที่ได้รับการเลี้ยงจากตัวหลอดเลือดเป็นหลัก ถ้าหากมีการขาดเลือดไปไม่กี่วินาทีเซลล์สมองจะเกิดการตายและเกิดการได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นถ้าเราปล่อยระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆเซลล์สมองก็จะตายไปเป็นหลักล้านๆ ตัว เราจะมีคำเรียกของตัวโรคหลอดเลือดสมองหรือการรักษาตัวโรคหลอดเลือดสมองว่า time is brain ก็คือเวลา
คือ
คือสมองนะครับถ้าเรารักษาเร็ว ความพิการ นะครับการตายของเนื้อสมองก็จะถูกจำกัดวงให้แคบลง การพยากรณ์โรคก็จะดีขึ้นดังนั้น ระยะเวลาทองเนี่ยจริงๆผมไม่อยากกำหนด เวลาว่าเท่าไหร่ภายในเท่าไหร่แต่แนะนำว่าให้มาโรงพยาบาลเร็วที่สุด เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตแล้วก็เพิ่มโอกาสลดอัตราความพิการให้ได้มากที่สุดครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ดังนั้นการให้ยาอย่างที่พี่ถามว่า มันมีวิธีการรักษาคือการให้ยาเนี่ยเราก็จะระบุเวลาอย่างชัดเจนว่า ตั้งแต่มีอาการจนถึง มาโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องภายในระยะเวลา 4.5 ชั่วโมง ถึงเราจะมี ข้อบ่งชี้ในการให้ยาละลายลิ่มเลือดได้แต่ถ้านานกว่านั้นล่ะในปัจจุบันมันก็จะมีแนวทางการรักษาแบบอื่นๆ ถ้ามันเกิน 4.5 ชั่วโมงแล้วเราอาจจะพิจารณาดูว่า คนไข้รายนั้นๆสามารถเอาไปแทงสวนหลอดเลือดไปลากก้อนเลือดออกมาได้หรือไม่นะครับ การรักษาในปัจจุบันก็จะมีวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆในการรักษาตัวโรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะแปลว่าถึงว่าเราจะมาเร็วแล้วเรามาดูว่ามีข้อบ่งชี้หรือไม่ข้อบ่งชี้ก็จะดูที่ว่าดูตามอาการอีกทีนึงถึงจะได้ยาไหม
ใช่ดูตามอาการ ดูตามรอยโรคครับดูตามความคุ้มค่าเพราะการให้ยาละลายลิ่มเลือดมันก็มีผลข้างเคียงอยู่เหมือนกันดังนั้นเราจะต้องชั่งประโยชน์ที่ได้รับแล้วก็โทษที่จะได้รับด้วยนะครับถ้ามันคุ้มเราก็ให้
อ๋อ จะให้มาให้เร็วที่สุดจะดีที่สุด
ใช่แต่ถ้าเกิน 4.5 ชั่วโมงไปแล้วนะครับการรักษาในปัจจุบันก็ยังมีเรื่องของการไปสวนหลอดเลือด
ค่ะ
เพื่อไปเอาก้อนเลือดที่มันอุดตันออกมาก็จะเปิดหลอดเลือดให้เลือดไปเลี้ยงกับเซลล์สมองได้นะครับ
ค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะมาแล้วต้องไปเอ็กซเรย์เพิ่มไหมหรือต้องมีเขาเรียกกระบวนการยังไงคะอาจารย์น่ากลัวไหมคะอาจารย์
ใช่กระบ วนการที่ในการรักษาตัวโรคหลอดเลือดสมองก็คือเราจะต้องมาทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับเพื่อ ระบุแน่ชัดหรือชี้ชัดว่ามันเป็นตีบหรือแตกแล้วก็ดูการประเมินว่าตัวเซลล์สมองมันเสียไปมากแล้วหรือยัง ให้ยาจะมีโอกาสผลเสียเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับกระบวนการต่างๆเน้นย้ำว่าไม่น่ากลัวเท่ากับความพิการ นะครับความพิการหรือการเสียชีวิตน่ากลัวกว่า
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ทีนี้ ถ้าจะไม่ให้พิการเนี่ยค่ะอาจารย์สมมุติว่าเรามาให้ยาแล้ว
ครับ
ใส่สายสวนลากคอตไปแล้วเรามีวิธีการป้องกันการเกิดความพิการอะไรยังไงบ้างไหมคะอาจารย์เราทำไงต่อ
การรักษาตัวสโตรกตามมาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ยาการรักษาในระยะฉับพลันแล้วก็ระยะฟื้นฟูล้วน มีความสำคัญทั้งหมด ทุกๆรายที่รักษาตัวโรคหลอดเลือดสมองไม่ว่าจะได้ยาหรือไม่ได้ยาจะจบลงที่การทำกายภาพบำบัดฟื้นฟู
อืม
เพื่อ ให้ร่างกายแล้วก็เซลล์สมองเกิดการเรียนรู้แล้วก็ ฝึก เขาให้มีความสามารถไปชดเชยในเซลล์ที่มันเสียไปนะครับดังนั้นการรักษาหลังจากที่ เราดูแลแบบฉับพลันเรียบร้อยแล้วพ้นระยะวิกฤตเราก็จะเริ่มให้คนไข้ทำกายภาพบำบัด
อืมค่ะได้ค่ะค่ะก็ได้ความรู้กันอย่างมากเลยนะคะกับจากอาจารย์นะคะก็เดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงถัดไปเรามาพบกันนะคะว่าคนไข้ที่เป็นสโตรกเราสามารถฟื้นฟูทำกายภาพบำบัดได้อย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะอาจารย์ท่านบอกว่าหลังเป็นสโตรกนะคะเราต้องมีการฟื้นฟูนะคะทำกายภาพเพื่อให้คนไข้หรือว่าผู้ป่วยเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากน้องนักกายภาพบำบัดสุดหล่อของโรงพยาบาล Princ Suvarnabhumi นะคะขอเชิญพบกับนักกายภาพบำบัดสุดหล่อของเราได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมปวริศเลิศสินเตชานนท์นะครับเป็นนักกายภาพบำบัดประจำโรงพยาบาล Princ Suvarnabhumi ครับผม
ค่ะพี่ขออนุญาตเรียกน้องนนท์
ได้เลยครับ
นะคะได้น้องนนท์คะ การที่เราเป็นสโตรกหรือคนไข้ที่เป็นสโตรกเนี่ยค่ะเรามีวิธีทำกายภาพบำบัดยังไงให้เขากลับมาตอบสนองหรือกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติมากที่สุดนะคะ
ครับผมคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับก็คือหัวใจของความสำคัญของการฟื้นฟูของเราเลยนะครับก็คือ1นะครับเรื่องของเรามีความเชื่อว่าสมองของเราครับมันสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะครับมันสามารถสร้างเครือข่าย
ค่ะ
จาก สมองที่มีการเสียหายไปจากหลอดเลือดสมองไปแล้วนะครับผมเราสามารถที่จะกระตุ้นให้มันเกิดการเรียนรู้ใหม่นะครับสร้าง pathway ใหม่ๆสร้าง connect เขาเรียกว่าสร้างเครือข่ายใหม่ๆในสมองเพื่อที่จะมาทดแทนในส่วนของที่มีการเสียหายไปนะครับ การทำการฟื้นฟูนะครับหรือการทำการบำบัดไม่ว่าจะเป็นกายภาพบำบัดกิจกรรมบำบัดหรือว่าอรรถบำบัดเป็นการกระตุ้นเป็นกระบวนการกระตุ้นสมองนะครับให้เกิด การสั่งการ ให้สมองเรามีการสั่งการซ้ำๆซ้ำๆเกิดการเรียนรู้ใหม่ๆให้เกิดขึ้น
อืม อืม
โดยการกระตุ้นซ้ำๆเนี่ยมันก็ขึ้นกับว่าเราสามารถที่จะ กระตุ้นในลักษณะแบบไหนนะครับนักกายภาพบำบัดก็จะเข้าไปช่วยกระตุ้น อย่างเช่นการออกกำลังกายแขนขาอะไรแบบนี้นะครับในช่วงแรกอาจจะทำไม่ได้เลยนะครับเรากระตุ้นซ้ำๆผ่านการสัมผัสผ่านการขยับข้อต่อนะครับให้คนไข้สามารถที่จะเรียนรู้นะครับทำซ้ำๆสั่งการจากสมอง แล้วก็มีความรู้สึกไปและกลับกับสมองนะครับเราก็สามารถที่จะทำให้คนไข้สามารถที่จะฟื้นฟูกลับขึ้นมาได้นะครับ
อืม
เปรียบเสมือนว่าเรามีเส้นทางเป็นเส้นทางหลักนะครับถ้าเราวันหนึ่งที่เราเกิดเป็นสโตรกขึ้นมาเส้นทางหลักมันเสียหายเนาะการทำกายภาพหรือการทำวิทยาศาสตร์ฟื้นฟูนะครับมันเหมือนเป็นการขุดสร้างทางเล็กๆทางด้านข้างขึ้นมาใหม่ เมื่อเราฝึกอันอย่างเงี้ยครับซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆในทุกๆวันนะครับการเส้นทางใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับมันก็จะแข็งแรงขึ้น
อืม
เราก็จะสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับปกติได้มากที่สุด
อืม
ครับผม
เรามีวิธีการ มีข้อจำกัดไหมคะว่าคนไข้สโตรกอาการหนักมากน้อยแค่ไหนถึงจะทำได้คนไหนทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามองว่าการกายภาพบำบัดเราสามารถทำได้เกือบทุกระดับนะครับเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าเป้าหมายในแต่ละระดับของคนไข้แตกต่างกันไปในส่วนของคนไข้ที่เป็นมากนะครับแล้วมีลักษณะว่าถ้า เป็นมากน้อยแค่ไหนถ้ามีเป้าหมายเป็นลักษณะแบบอาจจะเป็นมาก เป้าหมายของเราก็จะลดลงถ้าคนไข้มีความสามารถสูงสามารถทำได้เยอะเราก็จะมีเป้าหมายที่จะ challenge คนไข้ตลอดเวลา
อืมหมายถึงว่าเป้าหมายที่เขาจะกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติอย่างเงี้ยอ๋อค่ะทีนี้เราวิธีมีหลักหรือวิธีการทำกายภาพยังไงบ้างคะอธิบายให้ฟังให้พี่ฟังได้ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ได้ครับก็คือจริงๆแล้วหลักของการทำกายภาพบำบัดนะครับจริงๆแล้วแต่ละบุคคลอาจจะมันค่อนข้างจะมีการความหลากหลายมากในแต่ละบุคคลเพราะว่ามันขึ้นกับปัจจัยภายในของคนไข้ความสามารถขนาดนั้นของคนไข้มีลักษณะเป็นแบบไหนใช่ครับแต่หลักการสำคัญเลยจริงๆนะครับก็คือเรื่องของการต้องรีบฟื้นฟูตั้งแต่เนิ่นๆก็คือ ของการที่จะเข้ามาโรงพยาบาลมันมี golden period เนาะของกายภาพการฟื้นฟูก็มี golden period เหมือนกันใช่ครับก็คือในช่วง
อืม
3-6 เดือนแรกครับ การกายภาพหรือการฟื้นฟูทั้งหมดนะครับจะเป็นช่วงเวลาทองก็คือ golden period เหมือนกันการที่ฟื้นฟูในช่วงเวลาเนี้ยครับมันจะทำให้คนไข้อะครับมีความสามารถที่จะฟื้นฟูได้เร็วแล้วก็ได้มากที่สุดในช่วง 3-6 เดือนแรก
อืม
ใช่ดังนั้นเมื่อเราได้รับการวินิจฉัยและก็การรักษาทางการแพทย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะให้เริ่มการฟื้นฟูโดยเร็วที่สุด หลังจากที่คุณหมอหรือศัลยแพทย์นะครับเห็นสมควรว่ามีเขาเรียกว่ามีปัจจัย vital sign หรือสัญญาณชีพทุกอย่างคงที่แล้ว
อืม
เราสามารถเริ่มทำการกายภาพบำบัดได้เลย
อืม
ครับผม
เรามีวิธีการดูแลคนไข้สโตรกกลุ่มนี้ยังไงบ้างคะ ถ้าเกิดจะต้องกลับไปดูแลที่บ้านหรือว่าจะต้องให้ผู้ดูแลเนี่ยค่ะช่วยสอนทำกายภาพอะค่ะ
ครับผม เรื่องของส่วนของการกลับไปทำที่บ้านนะครับผม จริงๆส่วนนี้ครับเป็นส่วนสำคัญที่สุดของการดูแลในผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยสโตรกเลยนะครับเพราะว่าการที่เรามาเจอกันกับนักกายภาพหรือนักฟื้นฟูครับเรามาแค่วันละชั่วโมง2ชั่วโมงเนาะแต่ว่าการที่คนไข้กลับไปใช้ชีวิตที่บ้านนะครับมันเป็นทั้งชีวิตทั้งหมดทั้งเวลาของเขาดังนั้นผู้ดูแลก็คือเป็นส่วนสำคัญที่สุดในการที่จะ ดูแลผู้ป่วย
อืม
ให้เกิดการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับสิ่งที่อยากฝากให้กับผู้ดูแลกลับไปทำที่บ้านเลยก็คืออย่างแรกนะครับอยากให้ปรับพื้นที่บ้านเนาะให้
อืม
safety ที่สุดนะครับเรื่องของการป้องกันการล้มนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆคือผู้ป่วยที่มีภาวะ stroke ไปแล้วครับเขามีแขนขาอ่อนแรงอยู่แล้วดังนั้นการปรับพื้นที่บ้านให้มีความปลอดภัยนะครับจะทำให้ ลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆได้ดีขึ้น
อืม
นะครับสองเรื่องของ อยากให้เปลี่ยนจากคำว่าเราทำให้เป็นช่วยพยุงเขาให้เขาทำเองนะครับผมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันถ้าสมมติว่าเราเห็นว่าคนไข้เนี่ย
อืม
สามารถทำได้แต่ว่าเราไปทำให้เองทั้งหมดนะครับ เราเท่ากับว่าเราขโมยวิธีช่วงเวลาการฝึกของเขาไปด้วยนะครับเพราะว่า
อืม
เราช่วยเขาทั้งหมด เขาไม่ได้ทำเองเลยเขาจะขาดการฝึกดังนั้นอยากให้เปลี่ยนเป็นว่าให้เขาเริ่ม การใช้งานด้วยตัวเองอย่างเช่นการยกแขนทานข้าวถ้าคนไข้พอจะมีแรงบ้างให้คนไข้เริ่มยกขึ้นมาเองดูก่อนได้ประมาณไหนเราค่อยประคองช่วยยกขึ้นมาในมุมที่เขาทำไม่ได้
อืม อืม
มันจะเป็นเหมือนการฝึกไปในตัวในการฝึกในการใช้ชีวิตประจำวันฝึกเข้าทักษะจริงๆสมองจะได้รับการเรียนรู้แล้วก็จดจำในสิ่งนี้ได้ง่ายกว่าการฝึกแบบ เป็น pattern ธรรมดาธรรมดาทั่วไปก็
อืม
จะให้ add เข้าไปในเรื่องของเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นการกินข้าวอาบน้ำแปรงฟันลุกขึ้นยืนเดินต่างๆครับผม
อืม
ก็จะทำให้คนไข้สามารถที่จะพัฒนาได้เร็วขึ้น
อืม
ส่วนต่อมาที่อยากฝากเกี่ยวกับเรื่องของผู้ดูแลเนาะก็คือเรื่องของจิตใจครับเพราะว่าร่างกายก็สำคัญแต่ว่าจิตใจเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญสูงสุดเลยนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่า คนไข้มีภาวะที่อ่อนแอเนาะเรื่องของสโตรกเนี่ยมันก็จะทำให้คนไข้มีความซึมเศร้าอยู่แล้วนะครับท้อแท้หมดกำลังใจอยากให้ผู้ดูแลหรือญาตินะครับให้กำลังใจบ่อยๆมีแสดงความยินดีในสิ่งที่เขาทำได้เล็กๆน้อยๆอย่างยกแขนได้สูงขึ้นนะหรือว่าทำได้ดีมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการเพิ่มกำลังใจให้กับตัวผู้ป่วยและส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือกำลังใจของ
อืม อืม อืม
ดูแลจิตใจของคนดูแลด้วยเพราะว่าถ้าจิตใจของคนดูแลเนี่ย แย่ไปด้วยอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยการดูแลผู้ป่วยหลอดเลือดสมองก็จะพังไปทั้งระบบเลย
อืม
ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของสัญญาณอันตรายถ้าเรากลับไปอยู่ที่บ้านแล้วนะครับก็อยากให้ตรวจสอบสัญญาณอันตรายว่ามี เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีก อย่างเช่น BFAST ที่คุณหมอพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็การแทรกซ้อนอื่นๆ เช่น มีไข้สูง ติดเชื้อ อาจจะเป็นติดเชื้อทั่วไป หรือติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ หรือว่า ติดเชื้อจากแผลกดทับ หรือว่ามีภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรงอะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้กลับมาพบคุณหมออย่างเร่งด่วนเลยครับ
เราก็ได้รับความรู้นะคะในการฟื้นฟูนะคะร่างกายของผู้ป่วยที่เป็นโรคสโตรกนะคะให้กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้มากที่สุดนะคะจากน้องนนท์เรียบร้อยแล้วนะคะสุดท้ายนะคะ ทางโรงพยาบาล Princ Suvarnabhumi นะคะยินดีนะคะที่จะให้บริการทุกท่านนะคะ ในกรณีที่คนไข้มีอาการ BFAST ตามที่อาจารย์ท่านแนะนำนะคะมีอาการเดินเซปากเบี้ยวเวียนศีรษะทันทีทันใดแขนขาอ่อนแรงนะคะหรือตามืดหรือตามัวฉับพลันนะคะสามารถเข้ารับบริการนะคะได้ที่โรงพยาบาล Princ Suvarnabhumi นะคะท่านสามารถใช้สิทธิ์ UCEP 72 ชั่วโมงนะคะฉุกเฉินสามารถเข้ารักษาทุกที่ได้ 72 ชั่วโมงค่ะเราจะยินดีรักษาแล้วก็ดูแลทุกท่านนะคะค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาล Princ Suvarnabhumi นะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะไม่ต้องห่วงนะคะให้ Princ ช่วยดูแลนะคะสวัสดีค่ะ